สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะประกอบเครื่องตัวเองแน่น ตัวนี้จะเป็นยันม่าเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นงานไทยนะครับ งานไทยดูสังเกตได้ง่ายนะครับ คือมีรูนะมาเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นยันม่า120นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสีใหม่นะครับ อัพเป็น150เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สเต็ปคือ ไล่ข้างนะครับ ดูสภาพโอ้โห <laughs> พอได้เลยนะครับ สเต็ปไล่ข้างนะครับ แล้วก็ ตุ้มเบี้ยวเนี่ยเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวดูภายในนะครับว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ถ้าเฟืองไม่ดีผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่เลยเฟืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เครื่องยังติดนะครับ ตัวนี้ยังติดอยู่ แต่ว่าโอ้ดังพอได้เหมือนกันนะครับเสียงลูกปืนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขึ้นเลยแล้วก็ลองติดให้ดูนะครับเดี๋ยวยกตัวนี้ลงเนี่ย เดี๋ยวก็จะลองติดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะใส่เฟอร์นิเจอร์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นแบบเหมือนเครื่องใหม่เลยพวกวงชุดไฟโอ้โหพวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ย แพงนะรุ่นนี้ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ไฟหน้าอย่างเดียวนี่1,000 กว่าเลยนะครับเนี่ยแพงมากนะครับ แล้วก็ไม่มีของปลอมด้วย <laughs> มีแต่ของแท้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตยกขึ้นลองให้ดูไปติดฟังเสียงดูนะครับ อ่ะโอเคนะผม เดี๋ยวฟังเสียงปั๊มหน่อยดิอิดอิดไหม เฮ้ยจะได้เอ้า พอ อ่ะเดินเบาได้ น้ำมันเครื่องคือหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่น้ำปีเลย โอ้ มีโอกาสได้ของใหม่แล้วเฟืองเนี่ย แต่ดูมันยังไม่หลวมเลยนะเครื่อง โอ้โห อ๋อรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวมาฟังใหม่ อีตอนเสร็จแล้ว เงียบแน่นอนนะครับ เอาลือมนุษย์ ดูภายในหน่อย นะครับ ตอนนี้เริ่มประกอบแล้วนะครับ อันนี้ข้อ standard เนาะ
เฮ้ย50
อ๋อ ได้แล้วใช่ไหมพอได้แล้วใช่ไหมมีรอยเจียมาแล้ว อ่ะก็เฟือง เดิมนะครับนี่ ยังหนาบุ๊บอยู่เลยนะครับ ที่ดังนะผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกปืนมากกว่านะครับ เฟืองไม่น่าใช่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก็เหลือชุดไล่ข้างนะปนด อ่ะลองไปก่อน ก็สีเดี๋ยว
เก็บไหนนี่ครับ
อ่ะ ก็เดี๋ยวเหลือปอกลูกแหวนนะครับเดี๋ยวจะกึ่งมาใส่นะครับก็อัพไป150เลยนะครับ แล้วก็ชุดไล่ข้างครบนะครับทุกอย่างนะครับแต่เป็นวาล์วเดิมนะครับ วาล์วเดิมแคมเดิม ก็สีเดี๋ยวคิดที่ก่อนทำสีอะไรดี สีเดิมเหรอมั้ง <laughs> โฟ <laughs> ร์นิเจอร์หลังมันเดิมว่ะแต่ว่าเอาสีใหม่ของพ่นมันจะเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ กับเครื่องลูกค้านะครับที่เขาสั่งไว้นะครับนี่ <coughs> อันนี้มีเจ้าของแล้ว พี่เขาบอกว่าเขาเอาแน่นอนนะเขาว่าอย่างนั้นนะ คือตอนนี้ผมก็เหลือรอไอ้ตัวนี้ ไฟเบอร์ชุดนี้นะครับแล้วก็ฝากระโปรงนี่มีแล้วนะครับ แล้วก็ชุดปลอก บอก150นะครับของแท้นะครับ นี่ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ก้านนะครับการแท้นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาต เริ่มประกอบ อีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอาจจะลองติดให้ดูเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ไฟเบอร์นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เดี๋ยวสั่งมาแล้วนะครับ รุ่นนี้แหมองค์ประกอบเยอะเหลือเกินนะครับ นี่ไฟโอ้โหไฟเขาบอกโคตรแพงนะครับเนี่ย <laughs> ประมาณ1,000 กว่าบาทนะดวงนึงเนี่ยนะครับพอได้นะครับเป็นพลาสติกแต่แพงนะครับ มันจะทำทำไมใหญ่โตนักหนา อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องลูกค้า ก็ไอ้นี้เดี๋ยวปีกตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งตามมาที่หลังนะครับเพราะว่าสั่งแล้วของมันยังไม่มา พอดีพี่เขารีบจะใช้รถเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองติดให้ฟังเสียงดูนะครับเสียงหอบ อันนี้พี่เขาจัดท่อแคปซูลด้วยนี่ท่อเดิมเอาพี่เข้าไปนะครับ แล้วก็ ท่อไอดี แต่ง ของสำนักไหนวะเดี๋ยวแป๊บ เฮ้ยสำนักปีศาจนี่วะ แม่สติ๊กเกอร์สวยๆนะครับนี่แบรนด์เราเองนะครับ พอจะสีแล้วหลอกไอ้น้องอย่ามือไปจับ เดี๋ยวสายที่เก็บดีนะ เดี๋ยวเอาสติ๊กเกอร์แปะด้วย120อ่ะ ฟังเสียงหน่อย อู้ ปั๊มขึ้นเร็ว เอาของติดดิมาแล้วเดี๋ยวปัดแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาลวดมาดุนหาลวดมาเดี๋ยวลองกำลังให้ด้วยนี่ มัดหลังก่อน มัดขอบกองนี่อะไรขอบกองบนเนี่ย เออ พอ เดินเบาหน่อยพอก่อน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  ผ้ามา ใช้ผ้าใช้สายพานสายพาน นี่แหละ สายพานใครวะ เฮ้ยช่วยจับหน่อยดิเดี๋ยวเอาไม่อยู่เครื่องมันแรง เอ้า แม่หอบดีจริงๆเดี๋ยวเดินเบาหน่อย เอาหมุนดีเลย มือเขินลวดตึงจัดไว้น้อง เล็กนิด โอ้ พอท่อมันรั่วเลย ทำแน่นไปยังนอนเลยมีประเก็นป่ะ ปัดอีก สั่งมาถ่ายหน่อยเดี๋ยวผมเอง ช่างถ่ายช่างไม่เนียนพอ แน่นมาก ภาพอย่างนี้ไหวไหมน้อง
ได้โน่น
ขอลองหน่อยเด้อเจ้าของ โอ้ ว่า นี่ได้สูตรนี้ เฮ้ยใครโดนเขาเล่นเนี่ย ว่า ได้ไหมช่าง
ได้ได้
ได้แค่มึงได้ทุกงาน
ได้
เอาหน่อยคงใจว่ะเร็ว แจ๋วเลย เฮ้ยเอาสีมา คอนๆได้หน่อยเนี่ยตามนั่นน่ะ โอ้โหแน่นอนนะครับกำลังถือว่า โอเคเลยนะครับมันเป็น150นะครับตัวนี้ขาก้าวหน้า150นะครับ นี่ เอาพูดเลย สาดไปเลยตามนั่น อยู่กับที่เดี๋ยวมันพ่นมันหมุนของมันเอง พ่นอยู่กับที่เลย นั่นแหละ เนี่ยเขาเรียกสูตรไอ้น้อง ข้างๆ เก็บสีหน่อยเก็บสีหน่อย ตามหัวน็อตเนี่ยเก็บ ตามหัวน็อตนี่เลยเนี่ย อ่ะโอเค โอ้ย เฮ้ยดับเครื่องหน่อยดิ เร็ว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 เครื่องร่วง มึงหนีบกลัวแน่นไงวะเนี่ย
ลองตั้งนานไม่เป็นไร
อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะได้เครื่องนะครับอยากจะได้เครื่องรุ่นไหนยังไงก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวเครื่องนะ 34,000 บาทนะครับนี่ 34,000 บาทนะครับแล้วก็ ท่อไอเดียเสียนี่ต่างหาก ชุดหนึ่ง 3,500 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้ามีแคมมีวาล์วก็ไปอีกราคาหนึ่งนะครับว่ากันไปตาม step เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ